ตอนที่ทุกท่านได้ดูวิดีโอนี้นะครับลุงแมวก็คงได้อยู่เชียงใหม่แล้วอะเหมือนมิวสิกวิดีโออะไรบางอย่างที่เราคุ้นเคยหรือเปล่าวง Polycat ใช่ไหมจริงๆมาจากหนังเรื่องพี่ขี้หนูกับหมูแฮมหรือเปล่าโอ้โหย้อนกลับไปใช่ไหมไม่แน่ใจย้อนกลับไปเก่ามากเลย ในวิดีโอนี้นะครับลุงแมวเชื่อว่ามีหลายคนปลายปีแล้วนะแล้วก็จะมีพวกลดราคาต่างๆนะอาจจะมีความ คันอยู่ในใจนะครับว่าจะซื้ออะไรดีนี่ระวังตัวนี้นะครับตัว ASUS ROG Xbox Ally X ใช่ไหมตัวนี้นะครับหรือว่าตัวสีขาวก็ได้นะตัว Xbox Ally นะกับตัว Nintendo Switch 2 นะครับที่ออกมาแล้วก็ตอนนี้ลดราคาแล้วนะช่วงเซลล์ก็ราคาก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะครับนั่นมาเชื่อว่า 12 12 เดือนนี้ก็น่าจะมี ลดราคาปีกเยอะเหมือนกันนะนี่ทั้ง 2 เครื่องแบบนี้นะครับซื้ออะไรดีนะหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงแบบไหนนะครับในวิดีโอนี้อยากจะเจาะลงมาเรื่องความ สุขนะความสนุกของการเล่น2เครื่องนี้มากกว่านะครับว่าเครื่องไหนจะเหมาะกับท่านผู้ชมนะมันต่างกันยังไงมันให้อารมณ์แบบไหนนะครับผมโดยที่เราอาจจะไม่ได้คุยเรื่องของสเปคหรือว่าเรื่องของ อื่นใดมากนะแต่ว่าโฟกัสไปที่ความสุขหรือว่าเสน่ห์นะครับของ2อันนี้นะลุงแมวว่าความสุขของตัว ASUS ROG Ally หรือว่า ROG Ally X เนี่ยราคาเครื่องนะอันนี้หมายถึงตัวXbox Ally X ตัวนี้อาจจะสูงนะถ้าเราเปรียบเทียบกับตัว Nintendo Switch นะครับก็ลุงแมวไม่แน่ใจตัวนี้มันน่าจะประมาณ 30,000 หรือว่าเกือบๆ 30,000 ถูกไหมก็ถือว่าราคาสูงแหละเท่ากับเราซื้อตัว PC ตั้งโต๊ะนะหรือว่าตัวโน้ตบุ๊กได้เลยนะในขณะที่ตัวเนี้ย ตัวเครื่องเนี่ยก็ราคาก็อาจจะไม่ได้สูงเท่าอาจจะเรียกว่าครึ่งหนึ่งของตัวนี้เลยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่มันได้ตามมานะและลุงแมวว่ามันสร้างความสุขให้เรามากเหมือนกันก็คือว่าช่วงเวลาที่เราได้เปิดไปนะครับแล้วเราก็ได้เห็นเหมือนกับ เกมเก่าๆที่มันอยู่ในไหยาดองเราอย่างเช่นใน Steam เนี้ยเกมเก่าที่เราดองไว้นะเมื่อ10 ปีที่แล้วมันก็ยังอยู่นะครับแล้วก็เคยฝันว่าเราจะได้เล่นแล้วยังไม่ได้เล่นมันสักทีอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวว่าแล้วเราก็จะเปิดนิดนึงนะนี่ทั้งหมดนะครับนี่เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีมากมายมหาศาล บานตะไทยแบบนี้นะคือทั้งหมดที่เราซื้อไว้อะพอเรามีเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นรุ่นสีขาวก็แล้วแต่นะมันก็ทำให้เรามีความสามารถในการเล่นเกมเหล่านี้ได้แทบจะทั้งหมดยกเว้นว่าเกมที่จะใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดนี่ก็อีกเรื่องนะแต่จริงๆอันนี้มันก็สามารถใช้อนาล็อกขวาเป็นตัว เลื่อนเป็นเมาส์ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยรู้ไหมว่า Steam Deck น่าจะถนัดกว่านะถ้าแบบใช้สไตล์แบบ control แบบนี้นะแต่เนี้ยมันคือความรู้สึกดีนะอันแรกนะครับของเหล่าเกมเก่าที่เราซื้อไว้นะครับในช่วงลดราคาตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเรานะอันนี้คือไหยาดองเกมเก่าถูกปะแล้วต้องไม่ลืมเหมือนที่เคยพูดว่า PC ไม่มี generation นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมส่วนใหญ่นะครับแล้วถ้าเอามาขายบน Steam อ่ะเขาเหมือนกับพยายามจะ Optimize นะทำให้เกมเหล่านี้เนี่ยมันยังสามารถเล่นบนเครื่องสมัยใหม่ได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเล่นเจาะซีรีส์นะเช่นเกมคลาสสิกต่างๆใดๆนะครับเกมย้อนกลับไปเหมือนกับอุ้ยเราเคยได้ยินชื่อเกมนี้นะแล้วเรารู้ว่ามันมีหลายภาคมากจะแบบย้อนกลับไปขุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้เพราะว่ามันไม่มี generation อันนี้คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์มากๆนะเกมที่เป็นเกมเปิดตัวใหม่นะครับบางทีถ้าเราเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นนะก็จะราคา ดีกว่าบนแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะซึ่งไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับหรือว่าบางทีก็เท่ากันมีแพงกว่าไหมก็มีนะแต่ว่าอาจจะไม่เยอะมากส่วนใหญ่จะราคาดีกว่านะแล้วก็แน่นอนว่าลดราคาก็ มีมาตลอดนะครับแล้วก็ลดราคานี่ก็ลดเยอะเหมือนกันนะก็จะได้ความสุขตรงนี้คือความคุ้มความเก็บได้นานนะอันนี้แบบมาเต็มแล้วก็ต้องไม่ลืมว่าด้วยความที่เครื่องมันหนาเนะขนาดนี้หนักขนาดนี้เนี่ยมันก็แลกมากับการที่เราได้เล่นเกมแบบ performance มันดีอะครับ60 fps เนอะ 1080p หรืออาจจะไป120 fps 1080p นะครับหรือว่าอาจจะไปที่ 1080p 30 แต่มันเป็นเกมใหม่เอี่ยมล่าสุดนะที่สามารถเล่นบนเครื่องแรงๆอย่าง PlayStation 5 ได้ก็สามารถเล่นบนนี้ได้แบบพกพาแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบไอตัว เนี่ยนะกริปตรงนี้มาเพิ่มนะก็จับถนัดมือทำให้เรื่องน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่เด็ดเนะก็เหมือนที่ลงมาเคยพูดแล้วแหละมันดีหมดเลยนะที่ลงมาจะติดอย่างเดียวก็คือหน้าจอ7นิ้วเฉยๆอันนี้คือในความหมายคือสำหรับคนแก่นะซึ่ง ก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเคไม่ได้แย่เพราะหน้าจอเลยคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับติดแค่มันเล็กไปหน่อยถ้ามัน8นิ้วเนี่ยมันน่าจะสุดยอดนะเป็นเครื่องที่ จบกว่านี้แต่ว่าก็เข้าใจได้เรื่องแบตเตอรี่เรื่องอะไรนะแล้วอาจจะเพิ่มความหนักขึ้นมาหรือความใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องรอรุ่นต่อไปนะครับอันนี้คือตัวXbox Ally X นะที่เป็นความรู้สึกนะหลักๆก็คือเกมเก่าเกมเซลล์เกมใหม่แรงนะแล้วก็ติดตามเราไปได้ในทุกที่ส่วน feeling การจับถืออะไรใดๆถ้าสมัยก่อนเรามาอาจจะบอกว่า มันจับอะไรเมื่อยๆไม่ถนัดนะแต่ว่าณจุดนี้นะครับมาแบบนี้อันนี้คือจบเลยนะคือมันก็ถนัดมากมากอยู่แล้วนะเสียงดังโอ้มาครบนะแล้วก็ความจุกจิกเชิง OS ก็ไม่เทียบเท่ากับตัว Windows เมื่อก่อนนะครับก็ดีขึ้นยิ่งท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเล่นจากตัวPC Game Pass เป็นหลักนะแล้วก็เล่นจากตัว Steam เป็นหลักเนี่ยรู้ไหมว่าความจุกจิกจะลดลงไปเยอะมากเหมือนกันยิ่งถ้าเล่นจากตัว PC Game Pass อย่างเดียวนะโอ้โหความจุกจิกนี่แทบจะหายไปเลยตัว Nintendo Switch 2 นะครับอันเนี้ยก็ จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะทุกครั้งที่ ลุงแมวหยิบมามันจะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งทันทีนะคืออันแรกก็คือว่า เห็นปะเห็นความบาง ซึ่งจริงก็ไม่ได้บางมากนะ แต่พอเทียบกับตัว Ally เนี่ยมันก็บางกว่ากันเยอะนะครับ จับถือก็เบากว่าเนอะหน้าจอ 8 นิ้ว อันนี้คือภาพในภาพรวมทั่วไปเนอะเสียงอาจจะดังไม่เท่าตัว Ally นะครับ แล้วก็กราฟิกไม่แรงเท่านะ เกมสมัยใหม่อย่างเช่น AC อย่างเงี้ย AC Shadow ยังไม่ได้เล่นนะ แต่ว่าแน่นอนนะตามสเปคมันก็ออกมาอยู่แล้วว่า 30 FPS นะครับ หรือว่าแม้แต่ตัวก่อนหน้านี้เนาะ Star Wars Outlaws เนี่ยก็ยังเป็น 30 FPS นะครับ คือพูดอย่างเงี้ยหนึ่งถ้าในเชิงความแรงอะตัวSwitch 2 เนี่ยอาจจะแรงไม่เท่ากับตัว Xbox Ally แน่นอนนะ เพราะว่า โอ้โห เครื่องมันหนาอะไรต่างกันเนอะแต่ว่าทาง Nintendo เนี่ยก็ดันมันขึ้นมานะครับทำให้สามารถเล่นเกม เรียกว่าอะไรอะเกือบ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  Play 5 ได้นะ แล้วก็ทางค่ายเกมอาจจะต้องยอม Optimize ลงมานิดนึงนะครับ คือ downgrade ลงนิดนึงนะ กราฟิกอย่างเงี้ย ก็อย่างที่เราเห็นนะเช่น AC เนี่ย AC Shadow เนี่ยก็พยายาม Optimize มาเนอะมีอีกเยอะมากๆนะ ที่จะสามารถมาลงบน Switch 2 ได้มาว่า Call of Duty ก็น่าจะมานะตัวเนี่ยของ Ubisoft ก็น่าจะมานะครับ และอื่นใดอีกมากมาย ก็จะมีประเด็นเรื่องตัวนี้นิดนึง การจับถือที่มันอาจจะไม่ค่อยถนัดมากนะหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามาเล่นเกมพวก เป็น AC พวกอะไรที่มันเป็นแอคชั่นจ๋าๆแต่ลุงแมวเชื่อว่าอันนี้แก้ได้ไม่ยากนะก็เดี๋ยวคงมีตัว grip ตัวอะไรออกมาขายหมายถึงจอยที่แบบมีตูดมาเลยนะครับ มีตัว grip ด้ามจับมาให้เลยเนี่ยเดี๋ยวก็คงออกมาขายแบบ ให้เราเปลี่ยนได้เลยเนาะไม่ต้องใช้แบบ grip เสริมอะไรที่ลงแล้วว่ามันยังไม่ค่อยถนัดมากนะ ซึ่งใน generation ก่อนจอยพวกนี้เนี่ย อย่างเช่นของ Hori Speed Pad Pro หรือว่าของยี่ห้ออื่นเนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว เดี๋ยวมันมีมาแน่นะครับ ในอีกแง่หนึ่งนะครับ คือตัว Nintendo Switch 2 เนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นนะ มันเป็นอรุณรุ่งนะ เพิ่งเริ่มต้นการออกเครื่องนะครับ แล้วก็แน่นอนนะซื้อเครื่องนี้เนี่ยก็ยาวๆไปประมาณ อย่างน้อยก็ลุงแมวว่า 8 ปีนะ แน่นอนระหว่างนี้มันจะมีเครื่องอัปเกรดอะไรออกมาอยู่แล้วทุก 2-3 ปีนะ เช่นมันอาจจะมีแบบเปลี่ยนเป็นจอ OLED หรือเล็กลงหรืออะไรก็ตามนะแต่ว่าจากตัว generation เดิมของ Switch เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเขาไม่เหมือนกับออกมา 2 ปีแล้วอัปเกรดเครื่องอะไรเขาจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชมซื้อตัว Switch 2 ตอนนี้มันก็ได้ความมั่นใจได้ประมาณหนึ่งว่าเครื่องนี้จะเล่นไปได้อย่างน้อยรู้ไหมว่า 8 ปีนะ ตามอายุของ generation นะครับ แล้วก็ Switch 2 ก็ขายดีมากมากนะ รู้สึกว่าจะเป็นคอนโซลที่เปิดตัวที่แรงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะโดนทิ้งนะ หมายถึงว่าโดน Nintendo ทิ้งนะ คือเล่นได้ยาวๆแน่นอนนะ เอา feeling อะนะ feeling ถ้าเกิดเรามองว่าตัว Xbox Ally X เนี่ยมันเป็นความแรงเร็วสะใจใช่ไหม ถ้าเป็นสาวๆ หรือหนุ่มๆเนี่ยแบบสายโฉบเฉี่ยวนะแบบเฟี้ยวฟ้าวอย่างเงี้ย ตัว Switch อะลุงแมวยังให้นิยามเสมอว่าเป็นเพื่อนที่น่ารักฮิวใจสบายๆเนอะมันเป็นเครื่องที่ ซับซ้อนมากเลยนะลุงแมวมีความรู้สึกเองนะคิดไปเองแต่ไม่รู้ท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนลุงแมวหรือเปล่าคือตัว ROG Ally X แบบนี้หรือว่า ROG Ally ก็ตาม หรือแม้แต่ตัว Steam Deck ก็ตามอ่ะมันจะมี feeling ของความเป็นเครื่อง hardcore อยู่อาจจะเพราะว่ามันหนา มันดูมีความเฉพาะกลุ่มมั้งมันคือเป็นเครื่องเล่นเกมมากๆแม้แต่ตัว Steam Deck ลุงแมวก็รู้สึกอย่างนั้นนะคือเพราะมันหนานี่แหละนะมันหนามันใหญ่อะไรเงี้ยครับคือคนพกหรือคนเล่นน่ะต้องให้ความสำคัญกับ performance ของมันประมาณนึงมันก็เลยมีความ hardcore character hardcore เนี่ยติดตัวอยู่เนาะ hardcore gamer นะ แต่ว่าในขณะที่ Nintendo Switch เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเครื่องที่ กึ่งกึ่ง casual กึ่งกึ่ง กึ่งกึ่ง hardcore พูดยังไงดี คือ casual ในความหมายที่ว่าเครื่องไม่ได้แรงมากนะแบนๆพกง่าย อาจจะจับถือไม่ถนัดมากสุดๆนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แย่คือจับถือได้นะ เล่นนานๆก็ได้เหมือนกันนะ มันก็ มี feeling ของทุกเพศทุกวัยทุกคนอยู่ในตัวมันน่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันเกมที่เขาเอามาลงอ่ะ มันก็จะมีความแบบ กว้างมากนะวาไรตี้มากนะครับ ตั้งแต่แบบเกมครอบครัว เราเล่นกับลูกๆ น้องๆ หนูๆ คุณพ่อคุณแม่คุณแฟนได้ เล่นหลายคนได้นะ เล่นหลายคนหน้าจอทีวีได้ เล่นคนเดียวได้นะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็มีเกมที่มีความแบบ hardcore สำหรับเกมเมอร์ก็มีเช่นแบบสาย JRPG RPG Hardcore RPG อะไรเงี้ยโอ้มันก็มีเหมือนกันนะครับ สายนี้เนอะสายที่อาจจะไม่ค่อยมีเยอะมากก็คือพวก FPS เพราะว่าด้วยเนี่ยลักษณะอะไรต่างๆ มันแต่ว่าอย่างที่ว่ารู้ไหมว่าเดี๋ยวจะต้องมานะ เพราะว่า generation นี้มันสามารถที่จะ run ได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะ generation ถ้าอะไรที่ run บน Play 4 หรือว่า Play 5 ในช่วงเริ่มต้นได้รู้ไหมว่าอันนี้น่าจะ run ได้ เช่น Call of Duty อย่างเงี้ยรู้ไหมคิดว่าน่าจะมาแน่เดาเอานะครับ เดาเอาก็มันก็เลยกลายเป็นเครื่องที่อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ว่า กว้างมากนะรองรับการเล่นที่กว้างมาก ซึ่งถ้าใช้ความคิดแบบนี้แต่ถ้าจะแย้งว่าอ้าวแต่จริงๆตัว Xbox Ally X หรือว่าตัว Ally สีขาวเนี่ยรุ่นเก่าย้อนกลับไปหรือ Steam Deck มันก็เล่นแบบที่ลุงมาพูดมาได้นะ อันนี้จริงนะครับจริงแต่ว่านั่นแหละด้วย form factor อะไรต่างๆนะรู้ว่ามันเรียกร้องความ ให้เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะเรียกว่าไม่สะดวกสบายเท่าแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะคืออันเนี้ยมันให้ความสะดวกสบายในแง่ของความ casual มากกว่า แต่ก็เราแลกมากับการยินยอมที่มันอาจจะไม่ได้ถนัดมาก ไม่แรงมากอะไรทำนองนี้เนาะเสน่ห์ของมันคืออะไรครับ คือด้วยความที่เกมของ Switch เองเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะแต่ว่าซูมลงมาลุงแมวยังมีความรู้สึกว่า Switch เนี่ยมันเหมือนกับสาวน่ารักอ่ะสาวน่ารักนะที่เราแบบอยากจะเป็นเพื่อนด้วยนะเขาคอยปลอบโยนฮีลใจเรานะผ่านเกมแนวต่างๆที่รู้สึกเล่นแล้วมันสบายเช่นเกมสายฟาร์มใช่ไหมเกมสายสำหรับลุงแมวเองเนี่ยเกม JRPG นะเกมสายเนื้อเรื่องต่างๆใดๆนะเกมของ Nintendo เอง Exclusive เองนะที่มีความ มี character เฉพาะตัวที่มันแบบมันจะน่ารักกึ่งกึ่ง casual สบายๆแล้วไม่เร่งรีบไม่รีบร้อนมันจะไม่เหมือนกับเกม Triple A เดี๋ยวนี้ที่แบบเรารู้สึกว่ามันออกมาปุ๊บเราต้องรีบไปเล่นอะแล้วพอเล่นจบแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเกม Nintendo Switch เนี่ยมันจะอยู่ยาวๆไปนานๆเนาะถ้าท่านผู้ชมอยากเล่น Kirby ไม่ต้องเล่นวันนี้ก็ได้อีก3เดือนค่อยเริ่มเล่นก็ได้มันมีความรู้สึกรู้ไหมว่าเขาทำการตลาดได้ดีมันมี sense แบบนั้นอยู่คือซื้อ Nintendo Switch ไปอ่ะไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าเดาเองนะคิดว่าตัว Switch เนี่ยมันเกิดจากบริษัทในญี่ปุ่นนะซึ่งเวลาเราเล่นเกมอ่ะ มันก็แบบเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยซึ่งการทำงานมันก็หนักอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เลยมาเติมเต็มความต้องการลึกๆในใจตรงนี้ว่าอยากจะพักผ่อนบางคนซื้อมาอาจจะไม่เคยเล่นเลยก็ได้ <laughs> แต่ว่าซื้อมาแล้วก็ได้เปิดดูนะเอ้ยมีคอลเลกชันอยู่แล้วก็รู้สึกดีอย่างเงี้ยนะครับที่การที่มันจะเล่นอ่ะมันง่ายมากนะแค่แบบเปิดเนี่ยกดปุ่มเดียวใช่ไหมกดปั๊บเนี่ยเนาะกดปั๊บตื่นเลยนะครับตื่นปุ๊บเนี่ยตื่นปุ๊บนะเราก็กด แค่นี้เราก็พร้อมเล่นได้เลยถ้าเป็นดิจิตอลนะถ้ามีตลับก็เปลี่ยนเล่นเล่นเสร็จจะเลิกเราก็แค่กดปั๊บแล้วก็ไปที่ไหนก็ได้นะมันง่ายที่สุดแล้วนะครับในการที่จะเล่นนี้ไม่รวมกับที่ว่าท่านผู้ชมสามารถต่อออกทีวีได้นะมันก็ง่ายที่สุดแล้วนะ แน่นอนอันนี้ก็ทำได้นะแต่อาจจะไม่ได้ราบเรียบเท่าไม่ได้ smooth เท่านะแต่ก็ทำได้เหมือนกันนะแต่ว่าถามว่าเครื่อง Nintendo Switch 2 เนี่ย ราคาดีไหมอันนี้ Switch 2 นะคือ ตัวเครื่องเราไม่คุยกันแล้วเพราะว่ามันก็ออกแล้วราคาประมาณ 15,000 16,000 แถวนี้ในช่วงเซลล์ณปัจจุบันนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่สาวน่ารักคนนี้ไม่ได้บอกท่านผู้ชมตอนที่เธอมาเคาะประตูบ้านเราเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เธออัปเกรด generation แล้วนะแล้วก็เธอพร้อมชาร์จเราด้วยราคา เท่ากับแพลตฟอร์มอื่นนะเท่ากับ Play 5 เท่ากับตัว Xbox Ally X นะในความหมายที่ว่า ราคาเกมก็จะพุ่งขึ้นสูงไปนะครับก็อาจจะ 2,000 กว่าบาทนะก็ในขณะที่กราฟิกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เท่ากับเครื่องอื่นแต่เราจ่ายราคาเกมที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะซึ่งอันนี้หลายๆคนก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรเราสามารถซื้อแบบบน ช้อปปิ้งแพลตฟอร์มเป็น pre-order ก็จะใช้พวกvoucher อะไรต่างๆนะไปซื้อเนี่ยก็อาจจะได้ราคาถูกกว่าอันนี้ก็จริงนะครับแต่ก็มันต้องการจัดการการวางแผนอะไรต่างๆใดๆนะ ก็เลยอาจจะเรียกได้ว่าน่ารักนะเป็นมิตรนะแต่ราคาสูงนะแพงนะ <laughs> เขาดูบ้านๆแต่เขาชาร์จเราเต็มที่เหมือนกันนะครับก็อันนี้ <laughs> เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะแต่ว่า ถ้าท่านผู้ชมไม่มาที่จะเล่นบนเครื่อง เล่นเกม Switch 1 บนเครื่อง Switch 2 นะซึ่งแน่นอนว่าเครื่อง Switch 1 เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ไม่ใช่เครื่อง Switch 1 เกม Switch 1 บนเครื่อง Switch 2 นะเกม Switch 1 เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ต่างจากตัวXbox Ally ตรงที่มันมี Generation อย่างที่บอกอะคือเกมก่อนหน้านี้ถูก Optimize มานะครับหมายถึงเกม Switch 1 นะเพื่อให้เล่นบน Switch 1 ได้ไหมเพราะนั้นน่ะมันจะเป็น 720p ส่วนใหญ่เป็น 30 fps นะครับแล้วก็ถ้าผู้ชมมาเล่นบนตัว 1080p อ่ะมันก็จะแตกนะแล้วก็ 30 fps ก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันดูโบราณไปหน่อยสำหรับโลกตอนนี้เนอะถ้ารับได้ก็โอเค แต่ก็แล้วก็ราคาก็จะดีขึ้นนะถ้าเล่นบน Xbox Ally X เนี่ยมันก็ให้คุณภาพแบบเครื่องสมัยใหม่ก็ดันเฟรมไปเท่าที่จะทำได้ความละเอียดเท่าที่จะทำได้นะซึ่งตัว Switch ทำไม่ได้ พูดอย่างนี้เหมือนกับว่าลุงแมวไม่ค่อยเชียร์ Switch ใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงอะ Switch อะมันจะเป็นเครื่องที่ลุงแมวจะหยิบก่อนเลยนะถ้าอยากจะเล่นนะครับไม่ว่าจะเทียบกับตัว Play 5 เทียบกับตัว เนี่ยเนาะเครื่องพกพา PC ต่างๆไม่ใช่เพราะว่าผูกพันหรือเพราะว่าเป็นคนชอบ Switch โดยส่วนตัวนะสำหรับคนอายุประมาณนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือความง่ายเรารู้สึกว่าเราซื้อเกมเป็นดิจิตอลเก็บไว้ในนี้ใช่ไหมแล้วเราอยากจะเล่นเราแค่คว้ามาเล่นเล่นเล่นแล้วเราก็ ทำอย่างอื่นแล้วก็วางทำอย่างอื่นกลับมาอีก3วันเปิดมามันก็ยังอยู่ในที่เดิมที่เราเล่นก่อนหน้านี้เราก็เล่นต่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นก็ลุงมาว่านี่สำหรับคนอายุประมาณนี้มันจะเป็นสิ่งที่ต่างกันมากทีเดียวนะสำหรับประสบการณ์การใช้งานนะครับส่วนในเชิงสไตล์ของเกมก็แน่นอนว่าสำหรับลุงแมวก็คือ JRPG RPG ต่างๆเขาก็มีมาให้ครบครันเยอะมากนะเยอะแค่ไหนเนอะไม่ต้องกลัวว่าซื้อมาแล้วไม่มีเกมเล่นน่ะคือเยอะขนาดว่าเราตามซื้อไม่ไหวเลยละกันเอาอย่างนี้อาจจะไม่ได้มีทุกเกมอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับ Steam ไม่เท่ากับ PC Handheld เนอะแต่ด้วย เกมที่เขาออกมาเอาจริงแค่ณตอนนี้นะเกมของ Switch 2 เองซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้เยอะมากนะครับก็มีสักลุงแมวไม่ได้นับแบบจริงจังนะ20 กว่า 30 อะไรเงี้ยอันนี้หมายถึงว่าบน Store ไทยแล้วก็ ที่เปิดตัวนะก็มากพอนะท่านผู้ชมเล่นหมดนี่ก็กินเวลาไปหลายเดือนแล้วนะครับผมก็ลุงแมวว่ามันเพียงพอแล้วณจุดนี้นะณจุดนี้นะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยคืออันนี้อาจจะเปิดกว้างกว่าคือเล่นเกมที่ลง PlayStation 5 ก็มาลง PC ตรงนี้ถูกป่ะเกม Xbox ก็มาลง PC เกม Switch บางเกม มีหรือยังถ้าเป็น Nintendo Exclusive ยังไม่มีนะแต่ว่าถ้าเป็นเกม Third Party บางทีที่เขาลง Switch อะบางทีเขาก็ลง PC ด้วยก็มีเหมือนกันนะแต่เกมของ Switch เองก็จะมีความเด็ดคือ Exclusive นะครับที่เขายังไม่ปล่อยไปลงเครื่องอื่นอันนี้ต้องเล่นบน Switch เท่านั้นนะแล้วก็ เกมจริงๆเกมอย่างเช่น Octopath Traveler อย่างเงี้ยถ้าเล่นบนแพลตฟอร์มอื่นกราฟิกน่าจะสวยกว่านะแต่ว่าลุงแมวก็ยังเลือกที่จะเล่นบน Switch อะเพราะว่าลุงแมวรู้สึกว่ามันคือแบบเกมสำหรับเครื่องสำหรับ การเล่นพกพาง่ายๆแล้วยิ่งถ้าสาย JRPG เนี่ยมันคือเครื่องเล่นเกม JRPG ชัดๆเลยนะก็ถ้าชอบแนวเนี้ยก็น่าจัดแล้วมันจะมีความแบบถ้าเราซื้อเป็นตลับใช่ไหมอันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่ เครื่องอื่นไม่มีนะคือมันให้ความเป็น collectible ของสะสมได้มันเป็นกิจกรรมที่สนุกเหมือนกันนะซื้อตลับมาเอามาใส่อย่างเงี้ยเนาะเล่นเอาตลับไปเก็บมีตลับวางเรียงกันมีเชลฟ์อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยให้ไม่ได้นะก็จะมีความแตกต่างกันประมาณหนึ่ง ก็ได้ประมาณนี้นะสำหรับความรู้สึกนะครับของการใช้มาทั้ง2เครื่องแน่นอนว่าใช้เครื่องนี้น้อยกว่ามากนะเพราะว่าเพิ่งได้เครื่องมาอาทิตย์ที่แล้วถูกปะอันนี้ก็ได้เครื่องมานี้ได้เครื่องนี้มาหลายเดือนแล้วนะแต่ก็ให้ความรู้สึกประมาณนี้คิดคอนเทนต์อันนี้ได้เนี่ยตอนที่นั่งเล่นแล้วก็จริง2เครื่องเนี่ยมันมีความรู้สึกต่างกันพอสมควรนะ ประมาณนี้ท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับก็แบ่งปันความเห็นกันมาได้นะลุงแมวขอลาไปละเจอกันใหม่วันถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่านเราจะไปตอบคอมเมนต์นี้กันที่เชียงใหม่เย้